สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูการตรวจเช็คนะครับหมึกกับ drum ของ Brother รุ่น สองเจ็ดหนึ่งห้า MFC สอง L สองเจ็ดหนึ่งห้า DW นะครับ ว่าจะตรวจเช็คระดับหมึกกับ เปอร์เซ็นต์ของ drum ได้ยังไงนะครับ โดยที่ ของตัว รุ่นนี้นะครับจะใช้ นะครับเราสามารถดึงออกมาดูได้ยังไง ใช้ ตลับหมึกนะครับ ที เอ็น สองสี่แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ ตัวชุดสร้างภาพหรือ drum นะครับ สองสี่ห้าห้า นะครับ นี่ครับ การถอดก็จะ ผลักตรงนี้กดตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็ ดึงตัวนี้ขึ้น ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนตลับนะครับ ตลับใหม่แล้วก็ต้องเขย่าก่อนแบบนี้นะครับ ซ้ายขวาประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ ก่อนใส่ลงไป อันนี้เป็นหน้าตาของ drum นะครับ ทุกครั้งที่ใส่จะมีเสียงอย่างนี้นะครับ ถือถือว่าเป็นล็อกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่กลับเข้าไป คราวนี้นะครับ เราจะมาเช็คกันว่า ตัว ตลับกับ drum เนี่ยมันเหลืออยู่เท่าไหร่ ก็จะมีการเช็คอยู่สองแบบนะครับ เช็คแบบที่เราปริ้นเป็นกระดาษออกมานะครับ ปริ้นเป็นกระดาษออกมา กับเช็ค ระดับหมึกที่หน้าจอได้เลยนะครับ โดยที่วิธีแรกนะครับ คือปริ้นเป็นกระดาษออกมาแล้วจะมาคลิกที่เมนู นะครับ เราเลื่อนมาหาคำว่า print report ตัวนี้นะครับ กดโอเค แล้วก็เลื่อนมาหาคำว่า print setting นะครับ แล้วก็ กด start ได้เลย อ๋อ กดโอเคก่อน แล้วก็มาที่กด start นะครับ เครื่องก็จะปริ้น รายงานนะครับ print report ออกมา นี่ครับ เรา จะมาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดสเปคของเครื่องนะครับ แผ่นแรก นี่นะครับ อันนี้คือเป็นระดับหมึก Toner cartridge นะครับ ก็คือระดับของหมึก ก็อันนี้ก็ยังเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ส่วนชุดสร้างภาพก็จะเป็น drum unit นะครับ ก็เป็นระดับตามตามที่ report ออกมาเลยนะครับ ส่วนแผ่นที่สามก็เป็นรายละเอียดของการ setting ต่างๆ พวก ไอ พี address พวก แมค address พวกนี้นะครับ พวก gateway ของของ ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ วงแลน ส่วนวิธีที่สองนะครับ เราสามารถเช็ค เช็คผ่านหน้าจอได้เลยว่าระดับหมึก มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค โดยที่มาที่เมนูนะครับ มาที่ Mission เอ่อ Machine Info Machine Info กดโอเคตรงกลางนะครับ แล้วมาที่คำว่า Part Life อันนี้คือระดับของหมึก นะครับ กดโอเคเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นบอกระดับหมึกบอกว่าหมึก มีระดับไหนถึงเอ่อใช้ไปกี่ระดับกี่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ ส่วน dump นะครับ ก็เลื่อนลงมากด เคลียร์ก่อน มันจะกลับมาที่เมนู อ่าแล้วเราก็เลื่อนลงมาหาคำว่า dump นะครับ ก็คือชุดสร้างภาพตอนนี้ใช้ เอ่อตอนนี้เหลืออยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนก่อนก่อนที่จะเป็นศูนย์นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเช็ค หมึกและ drum นะครับ ของ Brother MFC-L สองเจ็ดหนึ่งห้า DW ครับผม